ตรภาพ ไทยเมียนมา สะพานข้ามเมียวดี สะพานข้ามแม่น้ำเมยแม่สอดนะครับ ฝั่งนู้นพม่านะครับ อ๋อรู้สึกจะคึกคืนพอสมควรนะครับเปิดวิ่งผ่าน ข้ามไปข้ามมานะครับ นะครับเลาะสะพานมานะครับใต้สะพานมานะครับ เราจะมาดู ริมฝั่ง ชายแดนไทยพม่านะครับริมแม่น้ำเมยนะครับ บ่าวอ้วนชาแนลpeterวันนี้ พามาเลาะริมชายแดนไทยพม่าไทยเมียนมาครับ มีนักท่องเที่ยวและเพื่อนบ้านข้ามไปข้ามมาครับ ที่ปกติจะมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ แถวนี้นะเนี่ยณตลาดริมเมยนะครับ ฝั่งตรงข้ามข้างๆจะเป็นป่านะครับริมแม่น้ำเมย ฝั่งนู้นจะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเมียนมานะครับเมียวดีอำเภอเมียวดี ค่อนข้างจะรกนะครับพี่น้อง นี่ครับสุดประจิมที่ริมเมยครับ เทศบาลนครแม่สอดครับ อยู่ริมแม่น้ำเมยครับผม เดี๋ยวจะมาดูการค้าขายครับเขายังให้ค้าขายอยู่เปล่าครับ ครับณริม ชายแดนนะครับฝั่งนู้นก็ อยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเมยนะครับก็จะมีบ้านเรือน ที่พม่าอาศัยอยู่หรือพวกโรฮิงญานะครับ บางพวกก็ไม่มีสัญชาตินะครับพี่น้อง ครับ
พี่ เดี๋ยวนี้อ้วนแล้วนะ
เอ้าจำได้ด้วย
จำได้ค่ะ
อ่า
เนี่ยมันจะปีก็ไม่ได้บ่
อ่าจำได้จำได้
จำได้ใช่ไหม
ที่ตลาดริมเมยนี่นะครับ พวกบุหรี่ก็ซื้อได้คนละ คนละคนละสองแพตตันแพตตัน ก่อนหกโมงนะครับก่อนหกโมงครับก่อนตลาดปิด
อยากได้ยอดละ กองที่มีให้ทราบมีมาโบโลมีมีหลายราคาครับ
มีหลายราคาครับ
วายาก้ายาเซ็ก
โอ้วาก้าด้วย
ยาเซ็กยาโทน
วา วาก้าทนจริงเหรอ
ทนจริงดิ
เจอกินแล้วเอกเลยใช่ไหม
โอ้ไอ้เลย
กินแล้วก็เอกเลยไม่นอนเลยไม่ซาเลย
เออไม่ซาไม่ซาเนี่ยนั่ง
ใครคลีเอกเลย
อืม เอาบุหรี่ละกองทิพย์ โอเค
อะไรปลาเล่าอะไรนี่
นี่นายนะชิเซ่
อ๋อ